สวัสดีครับ เรามาต่อกันอีกคลิปเนาะคลิปทำบุญ บริจาคโลงศพและผ้าห่อศพครับและข้าวสาร นะครับที่ มูลนิธิ ไซทีฮกตึงนะครับบนเขาบนเขาสมอแคงนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ่ายวิว ลงไปข้างล่างนะครับให้ดูนะครับ ถ่ายจากภูเขาบนนี่แหละครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆบรรยากาศสวยงามนะครับเขตอำเภอวังทองนะครับนี่ วิวหลักล้าน ถ้าฝนตกฝั่งนู้นก็จะเป็นหมอกเป็นทะเลหมอกนะครับฝั่งนู้น จะเห็นหมอก เดี๋ยวเดินถ่ายรอบๆครับเดี๋ยวจะลงไปทำบุญข้าวสารกันแล้ว แล้วก็จะกลับแล้วครับ มาเคาะระฆังนี่ครับเคาะเอาโชคเอาลาภ ให้ชื่อเสียงก้องกังวานเคาะระฆังนะครับ พี่เดี๋ยวเดินไปดูข้างในนั่นก่อนไม่ได้เดินไปดูเลยเดี๋ยวพาไปดูครับ ข้างในก็มีพระพุทธรูป พระนอนอยู่ครับมีพระนอน เดี๋ยวพาเดินไปดูพระนอนโน่นครับ มีพระนอนด้วยครับ ไปเราเดินลงไป เฮ้ยเดี๋ยวแวะขึ้นไป สักการะ เอ่อ เจ้าพ่อเฮงเจียก่อนดีกว่า อยู่ข้างบนนี่ นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับ เจ้าพ่อเฮงเจีย เห็นชัดไหม ตรงนี้จริงๆเขาไม่ให้ยืนถ่ายรูปนะครับ ต้องนั่งถ่ายรูปนะครับตรงนี้ นี่ใครมาก็มาขอ โชคขอลาภได้นะครับ ตรงนี้ คนก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้คนก็ขึ้นมาเยอะนะครับ สถานที่สวยงาม เราลงมาตอนนี้ลงมาแล้วครับมาลงมาที่ ที่โรงอาหารนะครับ ที่ทานอาหารนะครับวันนี้ผมตั้งใจจะซื้อ ซื้อหมี่ซั่วไปนะครับ ถ้าเราห่อกลับบ้านเราต้องซื้อนะครับ ถ้าหากเราจะกินที่นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ หย่อนแค่ตู้บริจาคแค่นั้นครับ แต่ผมจะ ห่อกลับบ้านนะครับผมต้องให้เจ้าหน้าที่มาทำให้นะครับ สามสิบบาทเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาทำบุญนี่ครับทำบุญข้าวสารนะครับ ข้างหน้าเรานี่ครับ เราก็มาเขียนชื่อชื่อเรานะครับ จะอุทิศส่วนกุศลให้ใครก็เขียนลงไปครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่เขาจะคอย ทำให้เรานะครับ เขียนเสร็จแล้วก็มานี่ครับมานั่งอธิษฐานตรงนี้นะครับมีคำอธิษฐานด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็ฝั่งโรงครัว เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วผมจะอธิษฐาน อธิษฐานก็ตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็จะ เอาข้าวสารไปวางไว้ครับ ส่วนนี้ก็บริเวณที่จุดธูปตอนที่เราเดินขึ้นมานะครับตรงนี้ ไปลงไปข้างล่างกันครับ เสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้ว หลังจากเสร็จแล้วเราลงมาข้างล่างตรงที่นั่งพักนั่งอะไรครับที่ถ่ายรูป ชมวิวกันครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่าย ตรงที่เขาถ่ายรูป เดินไปถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะเดินทางกลับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับคนจะมานั่งอยู่ บริเวณนี้เต็มเลยนะครับ มาวันอย่างนี้ก็ดีหน่อยครับมาช่วงเช้าๆด้วยไม่มีคนครับคนมีน้อย นี่ครับตรงนี้ไซทีหกทิ้งครับ เขามาถ่ายเช็คอินตรงนี้ครับ ก็จะมีกระถางต้นดาวเรืองมาวางประดับเนาะ มองข้างล่างก็จะเป็นวิวเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายวิวให้ดูครับ วิวของของอำเภอวังทองครับตรงนี้ นู่นครับอำเภอวังทองอยู่ด้านนู้นครับ จะแผนกล้องให้ดูครับ บริเวณที่เรานั่งพักนะครับ ตรงข้างบน ตรงนี้ผมก็ถ่ายลงบ่อยนะครับ เราก็เดินทางกลับกันนะครับ เสร็จภารกิจแล้ว ใช้เวลาก็แป๊บเดียวครับ ไม่ถึงชั่วโมง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เราก็เตรียมตัวขับรถกลับเข้าไปในเมืองนะครับ ขับรถกันไปเลย ยาวๆไปเลยครับ กลับเข้าเมืองพิษณุโลกแล้วนะ ถ่ายถนนให้ เอฟ ซี ดูยามเช้าๆนะครับ ไม่มีรถขึ้นมาเลย รถขึ้นไม่มารถลงก็ไม่ค่อยมีโอ้ยวิวสวยมากเลยครับถนนมองข้างหน้านะครับ สวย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 บ่มีธุระอายโทรหาเพราะว่าคิดฮอดแลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง สบายใจสบายใจทำบุญแล้ว ไปเลย ไปทำงานต่อได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับฝากติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะไปไหนยังไงเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย